สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Drgreen สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะเป็นกรีนนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ Stabilizer เอ วี เอส หรือว่า เอ วี อาร์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ไฟที่บ้านของคุณเนี่ยจากที่เจออาการไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะคะ เปิดการเอ่อเปิดพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะทำงานได้อย่างไม่เสถียรนะคะ เมื่อมีเป็นตัวหม้อเพิ่มไฟของ Drgreen นะคะ ก็จะทำให้อุปกรณ์ของคุณนะคะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะใช้กับปั๊มน้ำนะคะ มอเตอร์ ตู้เย็นพัดลมทีวีนะคะ เครื่องมือการเกษตรหรือว่าเครื่องมือช่างนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ตัวที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ควบคุมเฉพาะจุดนะคะ ก็จะชื่อรุ่นว่า V-Guard วี ดับเบิลยู ไอ ห้าร้อย นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นสำหรับแอร์ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะสำหรับใครในตอนนี้ที่เจอปัญหาทำเอ่อไม่ว่าจะเปิดแอร์ไม่เย็นเปิดมามีแต่ลมร้อนนะคะ แม้ปรับอุณหภูมิแบบต่ำเท่าไหร่นะคะ ลมจากแอร์เนี่ยก็คือมีแต่ลมร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้แอร์ของคุณเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรนะคะ ก็ต้องติดตั้งเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับแอร์ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยบ้านอยู่ปลายสายละกันนะคะ หรือว่าเดินสายไกลนะคะ ลากสายไกลนะคะ แล้วเจอปัญหาเนี่ยไฟตกนะคะ ไฟเกินไฟกระชากเนี่ยนะคะ มันทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะคะ พวกปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะคะ หรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำการเกษตรนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องมือช่างอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่อยู่ในบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเนี่ยหลอดไฟก็ขาดง่ายนะคะ กระพริบถี่กระพริบรัวนะคะทำให้แบบเรารู้สึกว่ามันจะต้องเสียแน่จะพังแน่นะคะ เพราะว่าไฟตกเนี่ยมันชอบทำแบบนี้เนี่ยก็แนะนำนะคะให้เอามาใช้เครื่องกันไฟตกนะคะ ที่ใช้สำหรับแอร์หรือว่าจะใช้เป็นคุมทั้งบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูไลฟ์สดนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยแนะนำให้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์เนี่ยคุยกับพวกเราก็ได้นะคะในนี้เนี่ยและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะ ว่าที่เอามาไลฟ์เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ วี ดับเบิลยู ไอ ห้าร้อย รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ใช้สำหรับแอร์นะคะ สามารถที่จะทำไมคะรองรับแอร์เนี่ยตั้งแต่แอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะคะ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ หรือว่าแอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ปรับและเพิ่มไฟนะคะ อัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าไฟจะตกนะคะ หรือว่าไฟจะเกิน หรือว่าไฟจะกระชากมาแค่ไหนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้นะคะ เห็นไหมคะว่าด้านหน้าเนี่ยก็คือจะมีหนึ่งหน้าจอนะคะ ที่แสดงสถานะนะคะว่าทั้งไฟเข้าแล้วก็ไฟออก เห็น ไอ พี ไหมคะ ไอ พี เนี่ยคือไฟเข้า อย่างเช่นไฟเข้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแบบนี้ค่ะ ส่วน โอ พี นะคะก็คือจะเป็นไฟออกนะคะไฟออกอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า นะคะก็คือเป็นไฟที่ปรับแล้วไฟที่เพิ่มแล้วนะคะแล้วก็จ่ายไปที่แอร์นะคะทำให้แอร์เนี่ยทำงานได้อย่างปกติเสถียรนะคะแล้วก็เต็มที่นะคะทำให้แอร์ทำงานได้อย่างแบบเต็มที่ไม่เสียไม่พังนะคะไม่มีปัญหานะคะก็ใช้ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะและที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะได้ต่ำสุดนะคะก็คือหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์รองรับไฟเกินนะคะได้ถึงสองร้อยแปดสิบโวลต์นะคะปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะรองรับโหลดเนี่ยได้ถึงสิบห้าแอมป์นะคะสามารถที่จะเอาไปใช้คุมในบ้านนะคะหรือว่าจะคุมแค่แอร์ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยทำงานเร็วนะคะปรับไฟไวด้วยนะคะใครที่กำลังตามหานะคะเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์ราคาไม่แพงเนี่ยต้องรุ่น
ใช่ค่ะ
V-Guard นะคะ วี ดับเบิลยู ไอ ห้าร้อย ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่เราเคยมาแนะนำนะคะ ว่ารุ่นนี้เนี่ยมีหลายขนาดมากนะคะ ให้เลือกด้วยกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตั้งเป็นแอร์ขนาด
ค่ะ
เก้าพัน บี ที ยู นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เก้า หรือว่าจะเป็น สองหมื่นสี่พัน นะคะ หรือว่าขนาดใหญ่กว่านี้เนี่ยต้องการที่จะควบคุมเฉพาะจุดนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็ปรึกษาเราก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเน้นให้คำปรึกษาก่อนนะคะ ว่าต้องการนำไปใช้กับอะไรนะคะแอร์เนี่ยมีกี่ตัวนะคะ กี่ บี ที ยู แล้วก็มีการเปิดใช้งานพร้อมกันหรือเปล่านะคะ หรืออยากให้เราแนะนำรุ่นไหนนะคะ ที่เหมาะสมกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านนะคะ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้นะคะ กับทาง Drgreen นะคะ ใครในตอนนี้ที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่นะคะ หรือว่าดูย้อนหลังนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ หรือใครที่ถามว่าอยากได้เป็นรุ่น mainline นะคะ ที่ Drgreen มีไหมนะคะ ของเราเนี่ยมีหลายรุ่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ควบคุมเฉพาะจุดนะคะ ห้า เค สิบ เค ยี่สิบ เค สามสิบ เค นะคะไฟหนึ่งเฟสหรือว่าไฟสามเฟสนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัว วี ดับเบิลยู ไอ ห้าร้อย นะคะ ก็เป็นระบบรีเลย์นะคะทำงานเร็วปรับไฟไวนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ไม่มีเสียงให้รบกวนใจด้วยนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยอาจจะชอบว่าการออกแบบดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ สามารถที่จะติดตั้งคู่กับแอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็สถานะต่างๆเนี่ยบางคนนะคะซื้อหม้อเพิ่มไฟไปนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าที่บ้านเนี่ยไฟตกเท่าไหร่นะคะ อยากที่จะทราบนะคะ เพราะว่าไม่มีที่วัดไฟนะคะ ก็สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไฟที่บ้านเราเนี่ยตกเท่าไหร่นะคะ ดูได้ทางหน้าจอด้านหน้านะคะ ที่พี่เมย์บอก ไอ พี เนี่ยก็คือสถานะไฟเข้านะคะ แล้วก็
ค่ะ
โอ พี เนี่ยก็คือสถานะไฟออกนั่นเองนะคะ แล้วบางคนสงสัยนะคะ อาจจะซื้อไปแล้ว แล้วก็สอบถามเข้ามาว่าสถานะ แอล โอ เนี่ยหรือว่า เอช ไอ เนี่ยคืออะไรนะคะ แอล โอ เนี่ยก็คือในกรณีที่ไฟเนี่ยมาต่ำเกินไปนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะแจ้งเตือนให้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไฟเข้าต่ำเกินไปนะ แล้วก็มีเป็น เอช ไอ นะคะ High นะคะ ก็คือสูงนั่นเองนะคะ ไฟที่เข้าสูงเกินไปนะคะทั้งหมดนี้ก็สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ แม้กระทั่งตัวเครื่องมีปัญหานะคะ เราก็สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งมาให้ได้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะทำการเช็คให้ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ของเราเนี่ยเป็นสินค้านะคะนำเข้าจากอินเดียแท้นะคะ วัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะ หม้อแปลงเนี่ยใหญ่นะคะ ขดลวดเต็มนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะในเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานนะคะ เราก็จะมีเป็นพวกรีวิวนะคะ การติดตั้งมากมายนะคะ สามารถที่จะเข้าไปรับชมในช่องทางเพจเอ่อ Facebook ดอกเตอร์ Green ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางช่อง YouTube ดอกเตอร์ Green Channel นะคะ รวมไปถึงช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ เราก็จะมีรีวิวสินค้านะคะต่างๆมากมาย รวมไปถึงการติดตั้งนะคะ ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็การเช็คของนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดให้ลูกค้าด้วยนะคะ ของแอร์เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบ้านพัก รีสอร์ท โฮมสเตย์นะคะ อยู่ปลายสายลากสายไกลนะคะ อยากที่จะควบคุมเฉพาะจุดนะคะ ก็มาให้เราแนะนำได้นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีหลายรุ่นให้เลือกด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเรามีหลายรุ่นนะคะ มีหลายราคานะคะ จริงๆต้องบอกก่อนนะคะ ถ้าเป็นรุ่น V-Guard เนี่ยนะคะ V-Guard เนี่ยเขาจะมีรุ่นที่ใช้สำหรับแอร์นะคะ ตั้งแต่แอร์เนี่ย เก้าพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน แอร์ สองหมื่นสี่พัน นะคะ และเป็นรุ่นที่ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติทุกรุ่นนะคะ รองรับไฟตกแบบต่ำๆต่ำที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินก็ได้สูงสุดด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย V-Guard เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น V-Guard ห้า เค นะคะ ห้า เค V-Guard เนี่ยเป็นรุ่นที่รองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือ เก้าสิบ โวลต์นะคะ ไฟเกินเนี่ยได้ถึง สามร้อย โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติค่ะ และรุ่น สิบ เค V-Guard นะคะ ตอนนี้เนี่ยทำราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ตัวละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ มีมาตรฐานรองรับด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ มาตรฐาน ซี อี นะคะ ที่เราเคยไลฟ์ให้ดูนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราก็จะมีลงใน YouTube นะคะ ทางพี่เมย์แล้วก็น้องเดียเนี่ยนะคะ จะพากย์เสียงหรือว่าทำแนะนำสินค้าเนี่ยให้ดูนะคะ เราก็จะมีพวกเอกสารอ้างอิงนะคะ ที่เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
ซี อี ไอ เอส โอ ให้ดูด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ บอกว่าอยากสั่งซื้อกับ Drgreen นะคะ บอกว่าอยากได้พวกบิลใบกำกับภาษีอย่างเงี้ยได้ไหมต้องบอกว่าได้นะคะ เราเป็นบริษัทนะคะนำเข้าเองขายเองนะคะ อยากเป็นตัวแทนก็ได้นะคะ อยากได้ใบกำกับภาษีก็ได้นะคะ สามารถที่จะอาจจะแจ้งหรือว่าเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยหรือสั่งซื้อนะคะที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสองสองเก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สองสามหกหก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยนะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามกับเรานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยให้คำปรึกษาลูกค้าทุกคนนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าตลอดเลยละกันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามปรึกษากับเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ฝากเครื่องกันไฟตกนะคะสำหรับแอร์รุ่นนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วพบกับเราสองคนใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ